มาอีกแล้วนะครับ incentive พิเศษต้อนรับหน้าฝนนะครับ ส่งมาให้แบบนี้นะ ให้วิ่งงานของวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า วันละ สามสิบ งานกันเลยนะ นี่วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะ ที่ผ่านๆมาหลายๆวัน โอ้โห งานโคตรเงียบ เมื่อวานก็โคตรเงียบ เงียบมากๆๆๆๆเลยนะ ผมต้องลากยาวยันดึกเลยนะ กว่าจะได้ สามสิบ ตัวนะ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะ วันสุดท้ายของการเก็บ incentive กับ เทศกาลงานเงียบๆแบบนี้นะครับ บอกเลยนะ ค่อนข้างยากมากกับการเก็บงานให้ครบ สามสิบ งานนี่ โอ้โห ให้มันมีออเดอร์ก่อนเถอะ เท่าไหร่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ สำคัญก็คือมันไม่มีออเดอร์นะ ตอนนี้ เจ็ดโมงสองนาทีของวันที่ สิบเก้า เดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันนะว่าวันนี้เราจะได้ไปกี่งานกับงานชานเมือง ที่อยู่เขตนนทบุรีนะครับ ตัวแรก เจ็ดโมงห้านาที ตอนนี้ แปดโมงสิบสามนาทีนะครับ ผ่านไปผ่านไปแล้ว ห้า ออเดอร์ ห้างานนะ ไปลุยกันต่อ ตอนนี้บ่ายสองโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ ผ่านไปกับ ยี่สิบสาม งานนะครับ เป็นงานอาหาร ยี่สิบสอง ออเดอร์ แล้วก็งาน Messenger หนึ่ง ออเดอร์ ปัดไปตัวหนึ่งนะ งานส้ม โอเค ตอนนี้ สี่โมงสี่สิบสามนาทีนะครับ กับงานทั้งหมด สามสิบเอ็ด ออเดอร์ สามสิบเอ็ด งานนะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ โดนออกไปส่งงานนอกพื้นที่นะครับ ก็เลยปิดกลับมานะ ตอนนี้ผมอยู่กันที่เมืองทองธานีริมทะเลสาบนะ เขามีงานเทศกาลว่าวกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกงานอะไรนะ ผมไม่ได้อ่านป้ายชื่อหน้างานมานะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ ยังมีเวลาเหลือประมาณอีกหนึ่งนาทีนะครับ ที่จะเริ่มรับงานต่อนะครับ เพราะว่าพักงานมาสิบนาทีนะ โอเคมากดเริ่มงานกันต่อดีกว่ามา วันนี้นะครับ ถึงสามทุ่มจะได้กี่งาน เฮ้ย งานอะไรวะ ปลาหมึกย่างลูกชิ้นปิ้ง ตึกทีสองโหไปไหนเนี่ย ห้าสิบกว่าบาทเลย ตอนนี้ทุ่มสี่สิบแปดนาที เอ้ย ตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบแปดนาทีฝนตกนะครับ เหลืออีกสองตัวสุดท้ายที่จะไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้า แต่ว่าฝนตกซะก่อนนะกะว่าส่งสองออเดอร์เสร็จนี่ก็จะเข้าบ้านแล้ว แต่ว่า ฝนมันตกก่อนนะก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะได้เข้าบ้านไวๆแบบไม่เปียกซะหน่อยนะ ไม่ทันเหมือนกันนะ ตอนนี้นะครับ สองทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็เรียบร้อยไปนะ ฝนตก จบงานตัวนี้นะครับ ก็ได้ได้ไปทั้งหมด สามสิบแปด งาน แบ่งเป็นงานอาหาร สามสิบเจ็ด แล้วก็งาน Messenger หนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็ปัดแหลกนะ เป็นงานส่งสินค้า สองตัวนะ สรุปการทำ Incentive สาม วันนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ของวันนี้นะ ทั้งหมด สาม วันก็ถือว่า ทำสำเร็จเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ฟ้าแรง คงไปต่อไม่ไหวนะครับนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว เพราะว่าหมดเวลาวิ่งงานของผมหมดเวลาวิ่งงานของผมประมาณสามทุ่มนะ พามาดูการเก็บ อินเซนทีฟ ของวันที่สิบเจ็ดนะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับ สามสิบออเดอร์แล้วก็วันที่สิบแปด สามสิบแปดออเดอร์ส่วนวันที่สิบเก้าวันนี้ฝนตกก็ สามสิบเจ็ดออเดอร์ผมนับเฉพาะงานส่งอาหารเท่านั้นนะ ที่นับเฉพาะงานส่งอาหารเพราะว่าเคยนับรวมงานอื่นแล้วมันได้พอดีครับปรากฏว่า อินเซนทีฟ เขาไม่ให้นะครับก็ เหลี่ยมนะครับก็เลยต้องเอาแต่งานส่งอาหารอย่างเดียวนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับไม่ไหวแล้วนะเปียกนะสำหรับคืนนี้ใครที่วิ่งอยู่นะครับก็ขอให้ได้ยอดนะครับก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ